มอดอะไรก็ไม่รู้
Three,
ว้าว
one, go!
เล่นง่ายนะเนี่ยแบบนี้ อืม อืม เมื่อไหร่จะถึงตาเราเนี่ย โอเค เฮ้ย เออ อืม เออเออเดี๋ยวพลาดไปแล้วเนี่ย อืม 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 อะไรมันคือแปรปิด แล้วทำไม ตัวลอยขึ้นอย่างนั้นนะ มาเพลงสองต่อเลยครับ มาแนวสนุก มันเริ่มเร็วขึ้น ดูบอยเฟนดูบอยเฟนโยกหัว <laughs> ยังไม่ถึงคิวยังไม่ถึงคิวรอกัน อืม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  ตืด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 อืม รอเลยเด้อ ไม่มาสักที เอาเอาค้างค้างแหลก อืม ป่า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 ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอืมได้ได้ อืม อืมได้เว้ย กลัว อู้พลาดกี่ตัวก็ไม่รู้เมื่อกี้เนี่ย พลาดไปเก้าตัวนะ โอเค พลาดไม่ได้เยอะขนาดนั้น รอ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  พลาดไปแล้วสิบสองตัว ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันในตอนเนี้ย ตืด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  น่ารักดีเหมือนกันนะเนี่ย แต่ทำไมไอตัวนั้นมันลอยอยู่ข้างบนล่ะ มันอยู่ข้างล่างไม่ใช่หรือไง มันขึ้นไปได้ยังไง อุ้ยกดปีดอีก ต่ออีก อืม ต่อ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 ตืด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  อ่ะ ถึงคิวผมบ้าง ปื๊บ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 กด อื้อหือกดขึ้นไม่ได้ตลอดเลย โอ้โห พลาดไปแล้วยี่สิบสอง แต่สำหรับไอ้มอดตัวนี้นะ บอกเลย เพลงยาวมากเลยกว่าจะจบเดี๋ยวนะ นี่มันกินไปกี่ กินเวลาไปกี่นาทีวะเนี่ย อืม ปี๊บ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  ปั๊บปั๊บ จบมั้งเนี่ย โอ้นึกว่าจบแล้ว อืม ตืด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  ตืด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 อืม จบยัง ยังไม่จบอีกอ่ะ อื้อหือนึกว่าจบแล้วเนี่ย โอ้โหกดผิดอีก อืม แต่ไม่รู้ว่าเพลงสามมันจะเร็วไหมนะ เพลงสองก็รู้สึกว่าจะเร็วแล้วเลยนะ มาเพลงที่สามต่อไป อืม เดี๋ยวเดี๋ยว เร็วเกิน แล้วมันบีดแบบ อ่ะ ปีบ๊อบ ปีป้อม อ่ะ รออีก เฮ้ยเฮ้ย โอ้ โอ้คงใช้มือเดียวเล่นไม่ได้แล้วมึงเพลงเนี้ย ยากอยู่ ตีป๊อป ตีป๊อป คือมันต้องมีท่อนรัวบ้างแหละ โอ้โห นี่ไง อ่ะ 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 รัวมา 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 ปีป๊อป ปาปา ปาปา ปือปือดือ